สวัสดีครับ พบกันวันที่ สิบสี่ นะครับ เดือน สิบ หกหก นะครับผม เดี๋ยวมารายงานราคาผักให้ชมคร่าวๆนะครับบางอย่างก็ไม่รู้เพราะว่าผักขึ้นมาช่วงนี้หลายอย่างครับ ถั่วพูครับถุงหนึ่งนะครับ หกสิบ บาทนะครับ เนี่ยครับมะเขือเทศ ตามเบอร์สวยนะครับ ตามสวยนะมันมันก็จะมีราคาหลายหลายราคาก็คือบางอย่างก็คือที่ผมถ่ายให้เป็นของสวยของกลางของอะไรเงี้ยคือมันมีหลายเกรดนะบางทีไม่ใช่ว่าราคามาตรฐานเดียวกันนะครับ นี่ครับพวกผักกาดวันนี้มะเขือมะเขือสองสี่ถึงสองหกนะครับถุงหนึ่งนะครับสองสี่ถึงสองหกแตงร้อยสี่ถึงร้อยหกนะครับแตงกวานะ นี่ครับตุ้งดอกเนี่ยมันจะมีถุงละแปดสิบถุงละหกสิบถุงละร้อยร้อยยี่นะครับมันก็มีตามความสวยนะครับมันผักเนี่ยบางทีสวยไม่สวยนี่อย่างพริกเนี่ยโลละสามสิบห้าบาทพริกเขียวนะ ถ้าสวยๆหน่อยก็สามแปดอย่างเงี้ย นี่ครับผักกาดสามแถวนะครับเนี่ยหนึ่งร้อยนะครับถุงละร้อยนะ ถุงละร้อย สองแถวหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เวลาเวลาผมรายงานไปบางทีมันจะมีแบบว่าอย่างอย่างพี่น้องเดินมาเจอร้านนี้ทำไมราคาคือบางร้านอ่ะมันมันก็คือของสวยไม่สวยมันมันจะมีราคามันก็จะต่างกันนะครับผมต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ กะหล่ำครับ กะหล่ำบ้าน ตอนเช้าอ่ะกะหล่ำบ้านนี่ครับถุงละร้อยห้าสิบสวยๆเลยครับถุงละร้อยก็มีถุงละร้อยยี่ก็มีนะครับตามขนาดตามความสวย ผักบุ้งผักบุ้งจีนวันนี้ถุงละร้อยนะครับผักบุ้งจีนนะ ผักบุ้งจีนถุงละร้อย ถ้าผักบุ้งเอ่อผักเอ้ยไม่ใช่ผักบุ้งจีนนะถุงละร้อยห้าร้อยหกนะครับถ้าผักบุ้งแก้วในถุงละร้อยนะครับวันนี้นะ นี่ครับผักลองอยากอยากทราบราคาอะไรก็ถามมานะครับผมบางทีแบบเราแจ้งไปไม่หมดเพราะว่าผักมันเยอะหลายอย่างหลายแบบ ตอนเช้าก็จะมีน้องคนหนึ่งไลฟ์สดให้ครับเพราะว่าผมไปไม่ทัน <laughs> นี่ครับฟักทองโลละเจ็ดสิบก็มีครับ ตามพันนะตามพันตามความสวยตามขนาดนะครับโลละเก้าสิบก็มีนะครับ ไม่ใช่โลนะถุงนะ ผมพูดผิด ถุงเก้าสิบถุงเจ็ดสิบอย่างนี้นะครับเนี่ยโลละแปดบาทอย่างเงี้ย โลละเจ็ดบาทแปดบาท พี่น้องถามมาเยอะเลยครับฟักทองก็คือ มันมีหลายสายพันธุ์ไงบางทีผมก็ตอบไม่ถูกว่าในราคาเท่าไหร่ผมก็ถ่ายให้ดูคร่าวๆเอ่อพี่น้องถ้าคนไหนเขาเล่นฟักทองเนี่ยเขาก็จะเห็นเองว่าอันนี้เป็นพันธุ์อะไรโลโลเท่าไหร่นะครับก็ดูเอานะครับผม พริกแดงพริกแดงก็สี่ห้าสิบถึงห้าร้อยห้าสิบนะครับตอนเนี้ยมันตามความสวยนะมันก็ แพงขึ้นอยู่นะผักแพงหลายอย่างนะครับตอนนี้ผักราคาขึ้นหลายอย่างเพราะว่า บางที่อาจจะปลูกไม่ได้น้ำท่วมก็มีราคาผักก็จะมีขยับขึ้น ช่วงนั้นนะช่วงก่อนหน้านี้ราคาก็ถูก ถูกมากเลยแหละมะละกอก็ สี่สิบ หกสิบ เจ็ดสิบนะครับตามพันธุ์ตามขนาดตามความสวยเหมือนกันนะครับราคาก็อยู่ประมาณนี้ครับถุงสิบโลนะถุงสิบโลครับ เพราะว่าบางทีแจ้งไปก็คือผมผมแจ้งถุงไปบางทีพี่น้องไม่เข้าใจคิดว่าเป็นโลอันนี้เป็นตลาดอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเนี่ย อันนี้เป็นร้านผลไม้นะที่ว่าพี่น้องถามมาดีๆมีผลไม้ดองมี สวรสมีสับปะรดเนี่ยฝั่งนี้นะครับเนี่ยจะเป็นตรงตลาดตลาดตรงข้ามกันใครอยากเช่าพื้นที่หรือว่าติดต่อเช่ารายวันรายเดือนอย่างเงี้ยคือติดต่อได้นะครับผมจะขึ้นเบอร์เอาไว้ให้นะผมขึ้นเบอร์เอาไว้ให้ติดต่อได้ที่เฮียปอนะครับ อยากเช่าเป็นรายวันก็มี รายเดือนก็มีอย่างช่วงนี้ผักมีราคาก็บางคนอาจจะคิดว่าเออเอามาขายเองอาจจะได้ได้ราคาอะไรเงี้ยก็ลองมาติดต่อดูนะครับติดต่อกับเฮียปอดูนะครับ แต่ผมจะขึ้นเบอร์ไปให้นะครับ บางคนก็มีผักเยอะหรือว่าอยู่แถวๆหมู่บ้านเดียวกันก็เอามารวมกันขายแล้วก็มาเช่าแผงก็ได้นะครับ ตลาดจะได้คึกคืนขึ้นของจะได้เยอะๆขึ้น เนี่ยวันนี้บรรยากาศยามเช้านะครับตอนเช้าอาจจะมีน้องไลฟ์สดให้นะครับก็คือเข้าไปถามราคาหรือว่าอะไรคร่าวๆเพราะเพราะว่าบางทีก็ เราตอบราคาทันมั่งไม่ทันมั่งนะครับเพราะว่าเพราะว่าบางทีคอมเมนต์มาเยอะครับผม อันไหนอันไหนถ้าเราเจอเราก็จะตอบให้ หอมครับหอมเนี่ย หกสิบเจ็ดสิบ แปดสิบก็มีนะครับตามสวยนะครับหอมนะครับ บางอย่างครับผักชีร้อยถึงร้อยยี่นะครับผักชีนะครับโลละนะโลละร้อยร้อยยี่นะครับผักชีนะ เอ่อบางทีบางบางคนอ่ะสั่งของสั่งอะไรกับแม่ค้าผมจะให้เบอร์แม่ค้าไปนะครับเอ่อโทรโทรเวลาโทรสั่งโทรเร็วๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าโทรดึกอ่ะบางทีแม่ค้าหาของไม่ทันเพราะว่าช่วงนี้ผักมันแพงไงก็จะมีการ แย่งกันหน่อย <laughs> เดี๋ยวเขาจะได้เตรียมมาไว้ให้ก็คือผมจะให้เบอร์แม่ค้าไปนะครับแม่ค้าร้านไหนที่ว่าเขามีของอะไรผมก็จะขอเบอร์เขาแล้วเอามาให้ลูกเพจเราไปนะเนี่ยพริกถุงหนึ่งนะครับห้าร้อยยี่สิบนะครับสิบโล อยากทราบราคาอะไรก็ถามมาในคอมเมนต์นะครับผมนะเดี๋ยวจะตอบไล่ตอบให้นะครับผมนะโอเคครับวันนี้ก็สรุปคร่าวๆให้นะครับผมเนี่ยแตงเนี่ยครับร้อยห้าสิบนะครับนี่ถุงหนึ่งลุงจะบอกนะครับเนี่ยร้อยห้าสิบนะแตงช่วงนี้ผักก็เริ่มมีราคาหลายอย่างครับอย่าลืมนะครับติดต่อเช่าพื้นที่ยังไงก็ติดต่อมาทางเพจได้นะครับผมครับ